เรื่องราวของอดีตทหารผ่านศึกเวียดนามผู้ช่ำชองการใช้อาวุธ และสู้รบด้วยมือเปล่าแบบยิบตานะคะ นี่เป็นบทบู๊หนักๆแบบฉบับแรมโบ้ค่ะที่ครองใจผู้ชมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และถ้าพูดถึงแรมโบ้แน่นอนนะคะ ภาพจำของนักแสดงก็ต้องคนนี้เท่านั้นค่ะซิลเวสเตอร์ สตอลโลนนะคะ รับบทมาถึง สี่ ภาค จนเรียกได้ว่าเป็นกลายเป็นสัญลักษณ์ของหนังขึ้นหิ้งระดับตำนานเรื่องนี้ แต่ล่าสุดค่ะบทนี้กำลังจะมีผู้มาสวมบทบาทแทนเนี่ยดูอย่างนี้คล้ายๆนะคะ นี่แหละค่ะเป็นแรมโบ้ฉบับรีเมคนะคะของบอลลีวูดค่ะ ก็เรียกได้ว่าก็ต้องหาพระเอกที่เป็นบอลลีวูดเหมือนกันนะ นะคะ
Shroff will be reprising the role of Sylvester Stallone in Rambo Broken, and looks like the first look of the film is already out.
ซึ่ง ก็ตกเป็น ของไทเกอร์ช รอฟค่ะ นัก แสดงบู๊ชื่อ ดังนะคะวัยยี่สิบเจ็ดปี เขา มีดีกรีเป็นนักเทควันโดสายดำนะคะ อย่าง นี้เรื่องบู๊ไม่ต้อง
After wrapping up Munna Michael, Tiger Shroff is now gearing up for Rambo, which is helmed by Siddharth Anand.
ห่วงค่ะ แต่ดูเหมือน การที่บอลลีวูดนั้นจะรี เมคหนังฮอลลี วูดก็สร้าง ความกังวลให้ กับแฟนๆไม่น้อย
The film is said to be an official remake of the Hollywood hit film with the same name.
นะคะหรือแม้แต่ตัวนัก แสดงต้น ตำรับเองค่ะ โดยซิลเวสเตอร์
Recently, Tiger Shroff took to his Twitter handle and shared the first look with his fans and captioned it as,
สตอลโลนนะคะได้ออกมา โพสต์ใน Instagram ว่าแรมโบ้นั้น เป็นตัวละครที่เยี่ยม มากหวังว่าพวกเขาจะไม่ทำพัง
"Grew up on this character, humbled and blessed to step into his shoes years later.
นะอ่ะ โพสต์กันแบบนี้นะคะไทเกอร์ช รอฟค่ะอยู่นิ่งไม่ได้เลยขอทวิตเตอร์ผ่านทวิตส่วนตัวของ
Hashtag Rambo Remake."
เขาบ้างนะ
The poster has a beefed up looking Tiger Shroff was seen shooting, perhaps goals with a Shroff took to his Twitter handle and shared the first look with his fans and captioned it as,
คะว่า รู้สึกเป็น เกียรติที่ได้เล่นบท นี้คงไม่มี ใครแทนที่คุณ ได้ และหวัง ว่าจะไม่ทำให้ คุณผิดหวังค่ะแหมก็ พูดแบบหล่อๆ ไปนะ อ่ะส่วนเว็บไซต์ของอังกฤษค่ะ อย่าง Telegraph ก็รายงานว่าใน ไอ จี ของ สตอลโลนเองจริงๆมีแฟนหนังที่เป็นคนอินเดียอยู่จำนวนไม่น้อยนะคะ แสดงความเห็นต่อการรีเมคหนังเรื่องนี้ บางก็บอกว่าหนังบ้างตัวบ้านตัวเองนั้น budget ต่ำ acting ก็ชั้นสาม ซีนอารมณ์ก็ไม่เป็นเหตุเป็นผล บางคนหนึ่งก็บอกว่าแรมโบ้นี่จะกลายเป็นการ์ตูนอย่างแน่นอนค่ะ ถึงจะถูกวิจารณ์อย่างนี้นะคะ แต่ช่วงหลังมานี้เนี่ยเราก็เห็นบอลลีวูดเองรีเมคหนังจากวงการอื่นๆหลายเรื่องเลย อย่างเช่นผู้กำกับสิทธัตถะอานานค่ะ ที่จะมากำกับแรมโบ้ฉบับอินเดียเนี่ยเขาเคยรีเมคนะคะหนัง Knife and Day หนังดังที่นำ
Thus begins a cat and mouse game between the two.
แสดงโดยทอมครูซมา แล้ว เวอร์ชันนั้นใช้ชื่อว่า Bang Bang ค่ะ
Who'll win the chase forms the rest of the story.
เรื่องนี้กวาดรายได้ไปไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ
Katrina's role adds nothing much to the